น่ะเป็นเงาเงาอะไรนั่นเป็นเต็มมืัอนั้นแหละอาการเจ้าเศร้ามากกัขึ้นแห้งกับผ้าเอาผ้าไปห้องหมอเลยไม่ว่าไปนอนห้องหมอบ่โดยเศร้ามือได้ไปเศร้าวันนี่บ่เศร้าวันไปประมาณแปดก้าวโมงเลยโดยดีนอนใ่ห้องหมอ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องอ่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พีน uku, นพ่น้องเอฟซีเบอร์สุขสุคนพี่น้องเอ๋ยนะบัวซีอยู่อ่าฝั่งไทยอยู่ฝั่งลาวและอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยก็ยินดีตอนหับบุตรทุกคนทุก่านพี่น้องเนาะเขาชูชองของชูชิดปันสุขอีกแล้วพี่น้องเองย๋ยเนาะหรือว่าปันหักเมื่อนีน้พี่น้องเอนะ๋ยโดยพี่น้องสบายดีงามเล็ๆเลเมื่อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะมาพบมาพอกัจจับตัวชิดเมือ่อนี้อ่คือวา่าได้ยินข่าว ว่าเป็นข่าวบดีร้ายเนาะจากน้องลอยพี่น้องเอ๋ยเนาะแต่คือว่าได้ยินข่าวว่าน้องลอยพนพาลูกสาวเพ่นไปหาโมเนาะแบบกระทันหันเลยพี่น้องเอ๋ยนะอ่าสงสารเนาะเดียวจังใดก็สิเข้าไปลมไปถามเบิงเนาะน่าเป็นห่วงหลยเนาะว่าอาการของน้องสายปานเพ่นเป็นจังใดพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าคือว่าเป็นเอาบาดเดียวพี่น้องเอ๋ยปพี่น้องปะลมน้ำกันพี่น้องเอ๋ย รอยสบายดีสบายดีน้องรอยคนเกาคนดืมเพิ่มเติมกะแก้มแดงซุแดงคือเกาพี่น้องเลยเนาะเป็นอะไรน้องรอยก็ว่าเป็นตาตกใจแท้นี่เป็นอะไรน้องแสยปานเ่ยใครแน่แล้วฮะใครแน่แล้วใครตะบ่มาเฮือนตะบ่มาแล้วก็มากินนี่ล่ะไปประมาณวันนี้ประมาณแปดเก้าโมงนี่แหละเวลาไข่มันขึ้นแห้งนะอื ไปแทกประมาณ39มสิบเก้าคนกันที่ช็อกคนนะโอ้ไข่ขึ้นชูงบ่โดยแม่นะ่ยโอ้ไปแทกบลอดบเลดอะไรพี่น้องเหรอเนาะโดยแม่นะครับไ่พึ้นกานั่นให้อุณหภูมิของหางกายมันห่อนแห้งหรือมันซอกได้พี่น้องเอ้ยเป็นเป็นตอนคืนบ่เป็นแต่แจ๊ต่ร์เมอร์ที่อันมาสัมภผัสเมื่อไห่แรกครับล่ะเป็นเงาเงาอัไรนั่น เป็นเต็มเมื่อนั้นแหละอาการนะคะตอนเศร้ามากอะขึ้นแห้งกับผ้าเอาผ้าไปห้องหมอเลยไม่ว่าไปนอนห้องหมอบ่โดยนอนเศร้ามือได้ไปเศร้าวันนี่บ่เศร้าวันไปประมาณแปดกี่โมงยโอ้เดี๋ยวนอนใ่ห้องหมอโดยคือผูเห็นบอกกันแน่ซะให้กระพู้ขนาดเอื้อยในเขื่อนกันยังกระู้เอื้อยพวกนอยู่พลละหลังค่ะมันกันยังกระู้ของกระโถไปบางบ่ายนีะไปโทรคนในเฮือนนี่ซื่อโดยแม่เพราะว่ามันกระทันหันเดียว ว่ามันขึ้นแห่หอยพันชกว่าไปจังหันแม่มันกระทันหันโอ้เป็นงเศร้ากระทันหันปล่อยพังพิษคือเราไปว่าไปจังหันัแม่ครับแม่โนแมนพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นอะไรแบบนี้อันบิดขีดอันตรายเดาบ่โดยค่ะในแล้วเป็นกระเลยให้กลับมมาเนี้ให้มาเบิ่งเอาอยู่เผื่อนี่เอากินยาใส่ในเงี้ยน้อยในเพื่อน่าเป็นไข่ยังไง เป็นไขวัดไข่ไอ้นี่แหละไข่อยู่เนาะมันเป็นไข่เลือดเนียวอแต่ย่านได้นานในมาได้ไข่เป็นไข่เจ็ดมือแปดมือรอวสิบมือคนนี้ไข่เลือดเนี้วเป็นก็มีแต่ว่าแบบไขวัดไข่ไอ้ื่อเด็กน้อยเป็นไข่ร้ายนี่หมอหนะกาศเปลี่ยนเนาะดูไอ้อมกาศเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าคันเป็นไข่เลือดออกนี่โอ้ต้องเบิงอาการได้รับเจ็ดมือวิตมือที่เจ็ดจังวิตขีดอันตรายเพราะว่าเพราะว่ายตนเลือดเลือดตกโค้งนี่ยันเลือดออก หอาเลือดออกแหละหมดหมดในข้อจาโอ้ยตุเยงอยากเป็นหมดไปแล้วไปใต้ที่แสดงตุเยงยาไหมเนาะอ่าในในขอเสือจ้าปัดเอาในเบอร์นี้หมดจะหูจะคว่ำหูคนงามแล้วหมดกี่ได้ไปดูเนาะเบิดเท่าไรตไปนะก็ประมาณเจ็ดแปดแสนนี่แหละอ๋อเจ็ดแปดแสนโดยที่แรกว่าสิไปอ่นหงมอเมืองนี่แหละยามันซ่าก็เลยไปห้องมอคุม เฮาก็ว่าสิไปลายทอยู่ห้องหมอพี่น้องเบิ่งแหละเนาะยันหลายคนบบเสื้อพี่น้องเลยเลยบ่แบบว่าอาการของน้องแสยปานกะแบบซโอเนาะเมื่อยห้เลยะกะเ้องก็เลยบบได้นั่งซาเพราะว่าอีกอย่างกะเล็กน้อยแบบว่าบ่สบายเพิ่นก็อย่างงอเงี้นจังน้อยเมื่อแต่กระยันน้องลอยนี่เมื่อยเนี่ยอยู่ห้องหมอมันกะกินหืดกินยาหลายอันหลายแนวพยาธิหลายจำบ่กง่ายชาอยู่ห้องหมอนะศูนย์รวมพยาธิเ้องก็บ่อย่างอยู่หันดน ผมมีไฟจําเป็นบุ้ยไฟอยากไฟเราห้องมอคันโมยันแพทย์แมนมอคนเท่านี่คันปกตินี่บมีไฟเข่าดอกห้องมอกระปุตตำรวจเนาะขอย่างคือยางนี่ชองยางนี่นะพี่น้องเลยกานบุ้ยวิ่งนี่คนไม่ได้อยากเข่าจังดิเลยก็เลยบริไายเนาะบริไายทุกคนเบิงเบิร์ดเจ็ดแปดเศษเป็นเงินไทยเท่าไรตัวอยงพันกว่าบาทนี่นะเนาะฮะพันกว่าบาทพันกว่าบาทเลยอืม เนี่ยเิ่งกาเอายายากินยาอยังให้ีบือวะโดยยากินให้ซองยายาต้านเสื้อกับยาดีไข่รถไข่น้องก็กินได้อรือวะอะไรกินเพอยากได้มีแต่อย่างห้างอะไรจังจะไปเอาไปหาดูนี่กินยาบ่ได้ไ่นมันยังแบบนั่นนิดหน่อยถ้าเป็นนะถ้าบัดบ่บเป็นยังนีปฏิกิริยากกินได้ยาเนาะดมาได้เป็นแน่นี่อย่างนั้นแต่พี่ได้เก่ากรับบัดบวบเป็นเนี่ยคกินได้ยาเนี่ยเอามาให้กินเอง ถอ,อกน้องกบะวัตินี่เป็นป่า<อ>แบบนี้แต่ตอนนี้บอ่บอ,บอใกล้เลยนะขนาดเท็น่ในหมอ้อนี่เพิ่นซักยาอันนี้จะเห็นยางกาไก่สีกระไฮแล้วยางโย่ซักกันจี๋ใหญ่เพิ่นบดจะเข้มอ่กะกาเจ็บเป็ดเข้มพคนละต้องซักโย้เพื่อนในกระซองเข้มอยังถือแทงกนะ้นบ่อหนะบ่อเพิ่นบดไซนั่นแบบเพิ่นใส่ในเข้มหลกอันนี้เพิ<อ>่นสีซักไว้เข้มหนึ่งเนาะหลอกไว้ได้เข้มหนึ่งแต่ว่าเพิ่น ใช่สล้มน่ะบอแต่ใส่ในหานเนื้อเข้มรกไว้ก็สลยพั้มเดี๋ยวว่าเทงก้นได้เถอะโอ้บ่ไว้เด็กน้อยเนาะเต็มสะแลกมันกับชิวสก็ทำไปห้องโมเนเป็นผู้ใหญ่เพื่อนกับชิชัยเข้มแบบนั่นเพื่อนกินเอ่งไหนเดื่อหรอกเนาะโดยเามันสบายได้แบบนั้นมันบริเจ็บไปไปผู้เดียวเลยกับลูกกับเอื้อยเอากับเอื้อยโดยเอาเอื้อยอยู่ในเฮือนนี่หู้แล้วเนาะเราเอื้อยเฮือนอื่นน่ะบ่หู้ เปน็นห้องกระทรไปวางบายบมงนี่แหละวะ่าสิไปเดี่ยมเพื่อนวะ่ะโบหู้เมยห้องกระทรบ,บอกว่าโบหมากรยาเยเจ้าอ่ะโดยเดบเี่เพื่นบร่โทรหาบอกมีอยู่บ่อยเีโทรหากับว่าได้นั่นเบ็เมดบ่ิได้าห้องกบเอ้ยห้องกเอาไปวางเศร้านี่สายศาสตร์ กับม่ได้อยากสนใจน้ำโท่าระสอบท่าระทราบเลยนะเนาะโอ้ลูกบ่สบายไปนี่วะเวียงเนาะหัวใจวะหมอหัวใจมันไม่อยากโชว์น้ำโทรศัพท์เป็นไงได้พี่น้องเอ้ยกะวางเปิดว่างกี้กะมีอยู่วันเสร็จมาว้าวเสร็จไปตะดุดแล้วกะบพเ่อนมีเพเฮอนตอบวะเลยบอกว่าไม่ได้ตอบไม่ได้หลินไม่ได้คอยหลินเพราะว่าอันลูกบ่สบายวะ มีคอดกำลังใจพูดแรกขนาดเอารังเรามีจิตจ็ดจิตจ็ดใจลินโทรศัพท์ผูดแรกพี่น้องเอ้ยอยากเฮ็ดฮอดคลิปแรกถ่อเอาอันแต่จะเอาไปเฮ็ดคลิปอ่ะเมื่อเอาไปเมื่อแรกๆค่ะแบบอ่อนแเหลไปเลยไรโอ้แบบมือตาหนิกับบ้ขึ้นอ่อนไปเลยโดยอืมเป็นกินเข่าอีโบเดียนินกินวางมือนั่นนะบริกินมือมือเลยกินแต่เศร้าจนเท่าคำบริกินเลยโอน้ำกับบริจิตคนก็เลยใส่ใส่ยาให้เปล่าใส่ยาให้ คนมาคนแหงตัวน้อยอยู่เนาะขนาดเจ้าเลือดอีกไม่ได้ให้เลยหอดบบฮู้ชึ่อแต่เป็นเมื่อยแห้งไงข่ขึ้นแห้งนะว่าช้าๆมันไข่ขึ้นแห้งกระตูหรือว่าคิงม no bueno. ันหอนแห้งแต่มันอยับซอกเด็กน้อยดูเมนขนาดผู้ใหญ่ก็ยังจับซอกเนาะผู้ใหญ่ส่วนลายยับซอกทางใจผู้ใหญ่เนะแต่ว่าจะชอกทางใจส่วนลายเรื่องคมหักใหญ่พี่น้อยเนาะ เรื่อเป็นไข่เป็นปัญหาดอกเพราะว่าเขาหู้หู้่างกายเขาเองดิมันเป็นไข่เจ็บมัวเากินยาใช่นนั่ได้เนาะหู้อาการนึงว่ะปรเด็กน้อยนี่เจ็บหันเจ็บนี่เพิ่นกับโบจักอีกเนาะโบจักโบจักผู้ใหญ่าหันจักโบยเลยผู้ใหญ่ชดหักขาบ่ได้แต่หัวใจนี่แหละผู้ใหญ่านะเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยหนึ่งเจีบเป็นเนาะลีกบ่ได้อดีแต่ระบาดระวังอะไรลูกกะคือว่าเวลาน้องเพิ่นนอนกะเด็กน้อยนอนกะ ยามให้นอนอยู่ในมุงกลางมุงน้ำเนย<ด>อันนี้ยังไขวัดใหญ่อันไข่เลือดออกนี่ยากได้ให้ยากได้ไ<ด>ข่เลือดออกไง<ด>โรค็มหอดเจ็ดมือนี่เพคนไม่ได้อย่างไห้มาเลยเจ็ดมือเป็ดมือมือที่เปิดปุ๋ยอย่างไรมานอนแช่โลมอยู่ห้องหมอพูดเละนอ,อ,กอะนก็เมื่อยอีกนางเทอรอนี่ก็กเจ็บหัวมันสีเจ็บเป็นยามได้ไข่เลือดเหนียวเนาะเมนเมนเมนอันตรายอันตรายอขาน้ำให้น้ำนายังไม่ได้พอเกลยวหรอวะ ใกล้แล้วล่ะเริ่มเนาะโดยใกล้พอเกี่ยวเลยก็ซีมัเดือนนี้แล้วมั้งเอาจะได้เกี่ยวอยู่ออกวันเสานี่มีจักติโดยเพราะว่ามันจูน่อันนั้นยังพันออกยังพันก้มก็มีอยู่<ม>แต่แบบมันอันนี้มันเข่าอันดดเลยมันก็เลยออกก่อนในสูก,ก่อนออกวันษาน,านี่เริมคนก็เริ่มเกี่ยวลายนี่ยังเกี่วนี่ออกมาเถวนี่เห็นเขาปันเข่าลายได้เนนะเห็เขาปันเข่าลาย ทางบ้านเราเหมือนยังโมโอยมีคนปั่นปนัทกว่ารถล่างมันไปเงี้ยแถวบ้านเขาก็เกี่ยวลายได้ตัวเองเน่ยอ่าทั้งนี้ก็คือนจีเกี่ยวลายขึ้นกันเลยเนาะก็ลายอยู่กันแหละแต่โซลายแบบนายอยู่กลางโซลายคนมักใจแต่เขาวันเขางั้นนะแบบมันทางมันไปยากอืมเอาเกี่ยวคนมาเรียกคนกันยังได้มาหลังมูเนาะดูแม่ว่าไปบ่ได้อีกคือเขาเพื่อโดนเปิ้นจีเข่าหดไปบ่ได้อีกคือเขา อันนี้เพิ่นอยู่เฮือเพิ่นนอนอยู่ในเฮือนบอน่นอนบ่นมาประจิตยังก็นั่งหลินกินมังเอลเป<ม>ิ้ลอือโดยสิหันอยู่ซื่อนเนาะโดยมือเศร้าในกระังบ่เต็มรอยโดยมือเศร้านี่ก็ว่าตื่นมาเห็นมังเอลเปิ้ลมีคนกัดเพิ่นว่าอนุรักกินเอา <c oughs> จำก็ได้ว่าตัวเองเป็นคนกินอนุรักกินเพิ่นนะโป่งไวา้นี่ชื่อฮอดเจมนคนกินอ้ามเป็นหอยแคเนาะมันยุ่มมันยำเลยว่านุรักกิน่นนะนอนือ ปกติอันเปิ่นมาเฮามาเปิ่นจิมักกันนั่นพอมาโดนเฮาอยากอุ้มเปิ่นเปิ่นใหม่อุ้มเปิ่นไหนละเปิ่นเบื่อไอยากลื่นนะพอได็กน้อยเปิ่นบวสบายไก่เก่าดีมากเนี่เปิ่นจิยอกชมเผาได้พี่น้องเปิ่นจิมาทางหลังแม่เปิ่นจะช่องหันช่องนี่เฮ็ดแม่หันนี่หนีเลยก็มาบนน้ำไม่้นะบ้านนี่อ่าทำมาเพิ่นอารมณ์ดีเนาะนี่รถแม่มึงหน่ากินจะเบะเขาเบะเขาอ่ะขนาดนไม่เท่ายังนก็ให้จับเอา ไม่เธอยังอุ้มดิดูอันนมวจับได้อุ้มแต่ป้าเพื่อนนั่นอยู่นำกันมือมือดียวตอนนี้นอยู่น้ำกันเนาะดูตั้งแต่มือไปบ่ตั้งแต่มือไปแหละกันก็มีแต่เพื่อนแหละไปนอนเฝ้านะกอะนอนนอนห้องรวมบ่ห้องรวมเพราะว่าคนไข้หลายเลยมันบบมีห้องว่างห้องพิเศษนะบ่ห้องพิเศษก็เต็มเพราะว่าสมมติว่าห้องพิเศษนี่เพิ่นเอาห้องตัวแรกนะเอาน้ำมันเก้าบูฮู้เลยนี่เพราะว่าอะไรเขาเด้ ใช่ว่านั่นนี่เยอะหมดเป็นกิจกรรมแกล้งไงนะห้องพิเศษว่าจันทร์เสวาที่ห้องพิเศษเใช่ว่าเต็มบ่คนไล่ไม่มีห้องว่างเลยอยู่อยู่ห้องรวมห้องรวมมันบัดสีสียงดังบนแชลเลยดูยังเอ้ยเด็กน้อยมักับประมาณเดียวกันแหละห้องพิเศษกังมีเด็กน้อยคือเก่าโชว์ไลฟ์มีแต่เด็กน้อยไข่อ้าวห้องพิเศษมันเปนบ่อยู่ห้องไผ่ห้องมัน มันกนอยุหงไผยหงมันอยู่แต่ว่าเด็กน้อยนี่ก็ต้องได้ยนเมื่อคืนนี้ยังมีคนตกเตียงเด็กน้อยนะโอ้โห <laughs> <laughs> ตกเตียงหังอุอ้บบ่โอ้แม่อาเชียงไห้จางเลยเนาะ <laughs> แม่ก็จังแทแม่เด็กน้อยก็สังเบเบิงแค่นอ่แม่นอนหน,น,น้ตา,าดูของพิเศษคือเก่าแล้วนอกอะไรเงี้คือเก่าอีกแถวร้ายมีแต่เด็กน้อยได้ไข่แต่ว่านจะสิไขใก้กลัวเขาอยู่ร่วมกันนะนะเนาะใก้กลัวไรเขามีประตออประตูอัดเงียบชะมอ้อยยู่ปะห้องเองครงบแน่ใว่าอไมอยุ่แต่ว่ามันกะเลือกไปได้แล้วมันบาว่างเลยมันเต็มเพราะว่าค่อยกันชันว่าห้องพิเศษคืออยู่ห้องมอแคงตอนพอเถ่าเมีย อันบรสบายพาลงตอนนั้นอยู่มีห้องน้ำห้องนิ่มติดคักแน่ได้รวยห้องพิเศษนะมีมีห้องน้ำติดมีโต๊ะกินข่ามีทรทัศน์มีแอร์ก็เบิดแต่ละมือเพิ่นมาทำความสะอาดให้แต่ว่าเพ้งใครจะจ่ายนะแพ้งก็จะอยู่คนเดียวก็บแบบนั้นละ่ะอยอยู่คนเดียเน้ะ <S <S คืนเท่าไหร่ก็คืนสามสี่แสนบ่จื่อนะวันาซาแต่ว่าประมาณนั่นพุ่นหละคืนหนึ่งแต่ว่ามันกี่ค่ายแบบ ห้องหงแฮมานะแต่ว่าพิเศษอัดตู้ข้าวนี่เงียบมิดชม้อยบม่ได้ยินเสียงยังตัวเลยไ่ได้ยินเสียงแซวๆนี่อ่าบม่ได้ยินได้ยินกค่สีน้อยนึงแบบคันวาน้องลอยว้าหนะโอยไหนอืมเนาะปัานนี้ช่วงนี้เลยเนช่วงนี้ก็คือสีก็ได้ไปเฮ็ดเบี้ยแฮงงานอยู่เตาได้ถ่ายรูปว่าเช้านะโอยนม่อ่ะแวะแลาไปเฮ็ดคนก็ใชเฮ็ดรุ่นนี้ก็คือสียุดแล้วมั้งออ๋ เช่วงนี้ก็บบเพิ่นกลเกี่ยวข้าวหรือว่าเพิ่นเพิ่นาเกี่ยวแล้วเกี่ยวแต่ช่วงหลังพุ่นล่ะแต่ว่าลุงน้องเพิ่นก็ยุดมันละเด้แบบเอาใหก็สิเกี่ยวเขาให้มันละเด้เ่อยช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวเนาะเหนื่ยมใการได้ยุดในด้พักก็มุ้งได้เอาก็จังหน่อยก็หยุดมาคนงานมันมีแต่คนเฮ็ดให้นาเนาะเหนืยเห็นหายนะ่ถู้คนไผไผถ้าสิตรเกี่ยวหูแกมุ้งอันนั้น เอ้ยเนะพี่เจ้าเจ้าเจ้าหูยังไงน่ะมูเต่าเฮ้ยบอกจะเชื่อเลยตัวเองจักเบายังไงมาแล้วเจ้านี่ให้ขึ้นเลยเลยอันนี้เนาะเจ้าลิ้นเต่าสีดอกปะเจ้าลินเนาะเนเาลือนไปบว่าเจ้าหูเนาะเจ้าหรืเจ้าหูเจ้ายังว่าขึ้นเลยพี่น้อยเนาะอ่าทางเบิรงอีกจากสองสามมือคนนี้เนาะเบิรงติดตามอาการนั่นแหละเด็กน้อย เบาพอได้เนี่ยเราไปหาเพดหามอพึ่นนะหักกวดละเอียดเลือดกวดยังกวดละเอียดเบิดกวดแล้วไอว่าไข่เลือดออกหกักนั่นแต่ไล่ได้ขันว่าไข่เลือดออกต้องอยู่ติดตามน้ำเพดน,น้ำโมจุ่มเจียเพราะว่ามันมันข้นมันข้นมือที่พกมือที่เจ็ดได้ไขเลือดออกเอาประทันในกะถึงแก่ชีวิตพ่นและใไขเลือดออกเพราะว่ามือมือที่หกมือที่เจ็ดนี่มันสีแบบขึ้นแหง้ง มือที่แปดคำมันวิทย์เลยก็วิทย์วิทย์มันนั่นเจ้าใบชุกชรามันนั่นเป็นอะไรอีกกลัวเด้อคนยังมันบบมีมีแต่แบบเพิ่นสักยาลดไข้ให้ซื่อสักยาลดไข้เอายาดินยังไปซื่อเนาะโดยแม่เพราะว่าเป็นสุขชราแบบมันนั่นซื่อนะมันน้อยแล้วบบมีในบ้านหรือเป่โดยแม่มันนั่นแบบว่าไข้ยังมได้ขึ้นแหงบ่ยัง่ทันขึ้นแหงมันนั้นนะแต่เอาเพิ่นกระซักให้แล้วกซักเข้มหนึ่งแล้วก็มาวันนี้ ตัองเดือกับยามันบวคือกันเนาะคนโตโเนาะมันบวถึงนา่าดุเอาโมอ,อะไรปวดเดือดเด้แมนแมนแมนเอาปวดเดือดเาาท่าไหรทีหู้่าเออแบบโลกเขาเป็นนมันกะซีซึคันว่าเขาปวดเลือดไนะว่าทีหู้เป็นกะซีว่างยาถือเรื่อว่าเป็นยังไงยังไงแมนอ่าทีประมาณนั่นเนาะเลยอ่าเอฟซีคือสีหู้แต่บาดนี้เนาะเขากับแจ้งบอกในนี้เนาะเวียนเนาะ เสือหูบางคนน่ะเพิ่นเกิดเสือหูยูแหละผู้ใดเพิ่นให้ถักไปถามเนาะอันเมือม่อเมื่อที่ไปอันกับว่าได้บอกเอฟซีบ่ก็ว่าได้บอกเค้าแล้วก็ว่าได้บอก,บอกม่นมีคนเข่ามาถ่ายบ่เหมือนบอมอ่มีออนี่ยนั่งเจอว่าเอฟีเสือหูเพิ่นยังนั่งเกจอ,อ FC เพินเ่นอยากช่วยสาฮือขยาเนาะทุทิศแมนแค่เพิ่นอยากช่วยฮือยาเบืดอแปะเศษเนาะ สักยาวืไหลายตะวนน้อยแต่ว่าคันว่าเป็นดุลกบดีได้สักยาลายถ้งเงินซักอยู่วันบ้านเท่าอีกบอยอยู่บ้านบาได้รวมรวมเฉพาะแต่อยู่สักแต่อยู่หันละย่คันไข่ดุลผสิเป็นคืออันในบ้านดนยาค่ะได้ตายได้มือนั้นนะเฮ้ยตายเลยเนี่ยเสยชีวลยจากปีอ่ะนะเด็กน้อยวันหาหกปีนี่เนาะ บไหมอไปห้องหมออะไรไปอะไรบ้างนี้ฮะบอดเข้ามาเลยครับมาแล้วก็ตายคือว่านในหน้าอบ้านเอาบัวทันบวชอะไรเอาบัวทันเนี่ยนะครับก็จะเอาไข่ขึ้นแห้งอะพอมีปะละเลยได้นะเนาี่ยหนึ่งมาก็จะมีแต่ว่าไปันน้ำบ้านซักน้ำบ้านน้ำหยั่งทีนะบวชใหญ่ใหญ่เนาะเดี๋ยวก็ซักยาพิษพลาดครับถือก็อกโจกอกยาเป็นไปได้ไง บวกวดเลื่อนกวดนางเบื้องจุบเชียนู่ตายบาปแท่นไงเตอร์ไงไงเติบ์เหมือนโมฮเยนที่เหมือนกลางตินไม่ก็เป็นบ้างจองมือนี่เนาะไม่ทั้งสองมือคืนล่างนี่แหละเห็นบ่ตะเวียงจะเห็นบ่จะไปหาตู้พายบ่ตู้พายผ่านไปทำงานผลิตจะเห็นบ้านนี่นี่ช่างมากับตู้ชิดสองคนเหมือนกัทีมงานยังอยู่ผูกเพื่อนตู้พายผูกพี่น้องเดี๋ยวนี้นะบ่อ เป็นปิดมาบ่ทัานไปยังพากันไปปอบใจตุพายบ่คือว่ากินข้าวตุพายโอ้คักบ่นั่งลอยหัวจักอยู่บอตุพายก็ฮู้ยโอ้เป็ดอีซีตุพายบ่เออโดยอเนี่ยอ่าเป็ดอีซีตุพายเนาะเราเป็นคนดังแล้วเราโอ้เราโอ้คักแล้วเดี๋ยวนี้หัวจักอยู่บอก็ฮู้ยเพราะที่ดามใจเห็นแล้วบออะไรเนาะเราโอ้คักเนาะข้างคังตุบอย ทางพ่อแพชรทางอันมาบ่เพิ่นไปดามไปดามใจให้บ่ไปให้กำลังใจว่าใชเนาะใจดูพใคอบ่เลียงเงินกันไปคือกันมันหนีมาเลยโอ้เจ้าก็ไปให้กำลังใจกันให้ปลอบใจเนาะปลอบใจย่าเพิ่นคิดสิทีบ่เดี๋ยวว่าจะชู้ชู้ไปแน่เพิ่นสิยอมอยู่บ่เรื่องผู้หญิงแบบนี้ เพื่นกันยังวาว่าได้เพิ่นว่ามีเพื่อนเอาอีกได้ตู้เ้ยกมีเพื่อนอีกคอยไปหาเพื่อนเอาผูอายุเก้าสิบสามปีป้าีเพื่อนแล้วอีกเพื่อนแล้วก็มีเมียน้อยกันบ่มีประตูสุนทนเมียแปดคนเนี่ยป้านังลอยจนป้าังลยอ่ะแต่ละคนนั่นมีดกบางคนนางคนกับสองนังคนกับสามนังคนกับสี่เราไปไขยายไปบดเมนมีครูนี่นั่น ผู้สุดท้ายนี่อายุ20หมู่เจ้าปีเนี่ยล่ะว่าพาเราแล้วบัดนี้ถ้าพอแล้วบัดนี้ตินอนหางกัยังอยากไล่อีกอยู่้ลว่ามันเกี่ยวหยังเลี้ยงเขาแม่นเอาพอไว้มา1ข้าว1น้นี่แหละลว่าอาเอาเอาพอมาให้เลี้ยงตัวเอง ไม่โอ้สมบว่าแล้ยดูเอ้ยป่าพ่อพ่อาพ่อซาจะไปเป็นพระลาเขพ่อ้แล้มีแต่ว่าทางเบิ่งไปนี Four ่แหละบัานนี้นะว่าทั้งเพือลูกเห็นในคลิปนี่อย่างเพือลูกเมาเก็บเมื่อเลี้ยงเราว่ะเอ้อแต่ละบ้านก็มีลูกลายอยู่ด้วยบ้านนี้คนลายบ้านนี้เนาะ ห้องลอยตูพายแบบบูมีลูกห้องลอยพ่อสิดาบใจตู้ปลาได้บ่เอาไรเนาะเอาดูมันพ่นแล้วเอาดูมันด้วยเนาะเหตุียกดูพ่นมื่อสามที่เดือนตอนจิมมี่จนบ่ได้อยู่น้ำบ่ได้เนาะเดือยพี่ต้องเลยเกินไปที่ตู้ปลากันเนาะอ่า กลัวไว้รุ่นอีกนอกเรากะกลัววั้รุ่นอีกนี่ยนั่งลอยอ่ะนะ FC ขนาดนี้เรยนั่งลอยกับพ่กนี่เนาะจนนุ่งผ้าสลกวะรุ่นนุ่งผ้าสโงกี่พี่ต้องเลยพิลึกอ anyway. ันนี no bueno. oh, ้นาบ่งจิมมี่เห็นอยู่น้ำไปตอนนี้ช่วงนี้เป็นคนหลังแบบวลาเรือนไปตั้งหลายก็อยากเห็นนะทุกมนบอกถูพายดูพายขึ้นมาได้แฟนคลับขอยูทูบโอ้ชองนี้บอกเมนอ๋อไปพายกันอาชิมูจักเนี่ น้องลอยแกหัวจนยังหัวจักเนาะคนดังคนโูนี่นี่น้องเนี่ยอ่าเล้วเออพ่อสารนองไปให้นกำลังใจแล้วจะบอกเราอยู่หรือเป่าบอกอยู่บอกกับแจ๊กจิ๋มได้หรือลเนาะฟังเพ่งเบิ่งก่อนหรือเป่าแ้วว่าแล้วว่ามาบอเอาได้ผู้ชาวสมน้อยวันนี้นะบอลนะเอารุ่นเถ่าคือกันเราเออรุ่นเถ่าคือกันรุ่นเถ่าคือกันนะเขาชี้ใบเล่าอยู่บ่เด็กวะอย่างงี้เนาะ เยตัวไฟกับผู้ตัวไฟอะไเนาะพี่น้องเลยเนาะเอาเขากดร่มกับน้องโอยโดนตี่น้องเลยได้เพิ่นแต่หาหนึ่งเขาหนึ่งน้าเลยบ้านเดียเป็นกำลังใจให้เด้อน้องลอยเด้อสู้ๆเนาะชีวิตคนเฮามันก็ต้องมีอ่าบาดเห็นหายคืดแน่ก็มีแหละเนาะอุปสรรคเขาเกิดเป็นคนมันก็ันนี่แหละมีดีเน่มีชั่วเน่มีความสุขเน่มีความทุกข์เน่มีดีใจเน่มีท้อมีเมื่อยมีเบิดเขาต้องอยู่กับมันให้ได้เขาเกิดเป็นคน มีผัวแน่แล้วก็มีป้าแน่มีเมียแนย่แล้วก็มีเลือกแน่มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เาข,ข <ใน S 1> <ส>าขดขนชาแบบนั้นเนาะขอแต่ว่าเขาเขาเห็ดคู่มือให้มันเต็มที่แล้วก็เห็ดให้มันมีความสุขเนาะถึงวนันจะมีทุกเขาก็ปับป๊บปั๊บปั๊บอยู่กับมันให้ได้เานาะเป็นลังใจให้เดอ้อคันมีข้าวดีข้าวยังกระสีมาบอกดอกเคื่อ,อาจจะมีเอฟซีอย่างเพิน่นอิต้สงสารเนาะช่วยมาอ่าผู้ให้เลยนะ ป้าว่าสิพามาให้ไงเลยพี่น้องเอ้ยผมอุ้มไปคืนอีกเลยอ่าอยู่น้ำป้าหระอยู่เนาะใครอยู่เนาะใครอยู่พี่น้องเอ้ใครอยู่กับผู้อื่นนี่แล้วรถบ่แล้วไปอยู่น้ำสักขนาดป้าโทรไปเขาบอกว่าน้ำอ่าอ่ะเดี๋ยวฉีดท่อคอตัวกลับก่อนมาเลยน้องลอยเนาะสบายดีน้องลอยยังยีดันคำเก่าบ่ ตามใจให้ก <ítulo> ุ <irgendw carbono S 2> ้พายบ่ได้บอไปได้ไหโอเคพี่น้องไอ้เนาะในหมอ้ลมครับน้องลอยพี่น้องไอ้เนาะมาให้กาลังใจเพว่าได้ยินข่าวที่ว่าบุรีเนาะยินข่าวที่ว่าเป็นข่าวที่บุตรี็คือนลูกสาวเนาะนอกสายบานเป็นไข่ท่านหันเนาะพาไปน้องหมอคืนนี่จังได้กระเพาเป็นกำลังใจให้น้องลอยนี่เด้อพี่น้องน้องลอยสาวไม่ห่างน้อยลุกหนึ่ง พี่น้องนเนอ,อ๋นาะสร้ายอุยอายุ31ปีพี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเอกก็เปิดใจอยากมีผู้ชายมาดูแลมาอยู่เคียงข้างพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแห่งมาจากโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องเอ้ยเนาะบุญรักษาพระคุ้มครองพี่น้องมื่อสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี